เสียงอ่านธรรมะพุทธวจนะ ฉบับสังโยชน์ เครื่องร้อยรัดสัตว์ ไม่ให้พ้นไปจากสังสารวัฏ ผู้อ่านอ่านจบเล่มแล้วค่ะคืนนี้ ก่อนที่ผู้อ่านจะอ่านหนังสือพุทธวจนะฉบับสังโยชน์ ตอนจบเล่มนะคะ ผู้อ่านขออนุญาตอ่าน อานิสงส์4ประการ จากการฟังธรรมเนืองๆ โดยสรุปนะคะ ข้อที่1ระลึกบทแห่งธรรมเมื่อทำกาละ จากการศึกษาจากการฟังจนคล่องปาก ย่อมบรรลุธรรมในภพนั้น ข้อที่2ภิกษุมีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมแก่เทวดา ทำให้ระลึกถึงบทธรรมในอดีต ย่อมบรรลุธรรมในภพนั้น ข้อที่3เทวดาในภพนั้น แสดงธรรมแก่เทวดาด้วยกัน ทำให้ระลึกถึงบทธรรมในอดีต ย่อมบรรลุธรรม ข้อที่4เทวดาที่เกิดก่อนเตือนเทวดาที่เกิดทีหลัง ทำให้ระลึกถึงบทธรรมในอดีต ย่อมบรรลุธรรม จากหนังสือภพภูมิพุทธวจนะ บทที่97หน้า368หน้า307หัวข้อที่109ละอนุสัยสามได้ เพราะละเวทนาได้ ภิกษุทั้งหลายเวทนาสามเหล่านี้ เวทนาสามเป็นอย่างไร คือ สุขเวทนาทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลาย พึงละราคานุสัยในสุขเวทนา พึงละปฏิฆานุสัยใน ทุกขเวทนา พึงละอวิชชานุสัย ในอทุกขมสุขเวทนา เพราะเหตุที่ภิกษุละ ราคานุสัยในสุขเวทนา ละปฏิฆานุสัยในทุกขเวทนา ละอวิชชานุสัยในอทุกขมสุขเวทนา ภิกษุนี้เราเรียกว่า เป็นผู้ไม่มีราคานุสัย มีความเห็นชอบตัดตัณหาได้เด็ดขาด เพิกถอนสังโยชน์ได้แล้ว ได้กระทำที่สุดแห่งทุกข์แล้วเพราะ ละมานะได้โดยชอบ หน้า308หัวข้อที่110ละอนุสัยสามได้เพราะละเวทนาได้ หัวข้อเหมือนกันกับหน้า307นะคะ ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยตาด้วย รูปทั้งหลายด้วย จึงเกิดจักขุวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการ นั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดเวทนา อันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง เป็นอทุกขมสุขบ้าง เพราะอาศัยหูด้วย เสียงทั้งหลายด้วย จึงเกิดโสตวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการ นั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา อันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง เป็นอทุกขมสุขบ้าง เพราะอาศัยจมูกด้วยกลิ่นทั้งหลายด้วย จึงเกิดฆานวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือ ผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา อันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง เป็นอทุกขมสุขบ้าง เพราะอาศัยลิ้นด้วย รสทั้งหลายด้วย จึงเกิดชิวหาวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา อันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง เป็นอทุกขมสุขบ้าง หมายเหตุอทุกขมสุขหมายถึง ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข คณะผู้รวบรวม เพราะอาศัยกายด้วยโผฏฐัพพะทั้งหลายด้วย จึงเกิดกายวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา อันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง เป็นอทุกขมสุขบ้าง เพราะอาศัยใจด้วย ธรรมทั้งหลายด้วย จึงเกิดมโนวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดเวทนา อันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง เป็นอทุกขมสุขบ้าง บุคคลนั้นเมื่อสุขเวทนาถูกต้องอยู่ ย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาอยู่ อนุสัยคือราคะ ย่อมนอนตามแก่บุคคลนั้น เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่ เขาย่อมเศร้าโศกระทมใจ คร่ำครวญตีอกร่ำไห้ ถึงความหลงไหลอยู่ อนุสัยคือปฏิฆะ ย่อมนอนตามแก่บุคคลนั้น เมื่ออทุกขมสุขเวทนาถูกต้องอยู่ เขาย่อมไม่รู้ตามเป็นจริงซึ่งเหตุเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ อุบายเครื่องออกไปพ้น ของเวทนานั้น อนุสัยคืออวิชชาย่อมนอนตามแก่บุคคลนั้น บุคคลนั้นหนอ ยังละราคานุสัย อันเกิดจากสุขเวทนาไม่ได้ ยังบรรเทาปฏิฆานุสัย อันเกิดจากทุกขเวทนาไม่ได้ ยังถอนอวิชชานุสัย อันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาไม่ได้ เมื่อยังละอวิชชาไม่ได้ และยังทำวิชชาให้เกิดขึ้นไม่ได้แล้ว เขาจักทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรมนี้ได้นั้น ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จักมีได้ หน้า 311 หัวข้อที่ 111 การละเวทนาสาม ภิกษุทั้งหลายเวทนาสามเหล่านี้ เวทนาสามเป็นอย่างไรคือ สุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา ภิกษุทั้งหลาย พึงเห็นสุขเวทนาโดยความเป็นทุกข์ พึงเห็นทุกขเวทนาโดยความเป็นลูกศร พึงเห็นอทุกขมสุขเวทนาโดยความเป็นของไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุที่ ภิกษุเห็นสุขเวทนาโดยความเป็นทุกข์ เห็นทุกขเวทนาโดยความเป็นลูกศร เห็นอทุกขมสุขเวทนาโดยความเป็นของไม่เที่ยง ภิกษุนี้เรากล่าวว่า มีความเห็นชอบตัดตัณหาได้เด็ดขาด เพิกถอนสัญโยชน์ได้แล้ว ได้กระทำที่สุดแห่งทุกข์แล้ว เพราะละมานะได้โดยชอบ หมายเหตุ นอกจากพระสูตรที่ปรากฏในหนังสือเล่มนี้แล้ว พระศาสดายังได้ตรัสถึงสังโยชน์ และข้อปฏิบัติเพื่อการละสังโยชน์ และธรรมะที่เกี่ยวกับอริยบุคคลไว้อีกมาก ด้วยข้อจำกัดด้านความหนาของหนังสือ จึงได้รวบรวมมาไว้เพียงบางส่วน ผู้สนใจสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม และจากพระไตรปิฎก สำหรับการอ่านหนังสือธรรมะพุทธวจนะฉบับสังโยชน์คืนนี้ อ่านจบเล่มโดยบริบูรณ์แล้วค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด โปรดอภัยให้ผู้อ่านด้วยนะคะ ผู้อ่านขอขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและให้กำลังใจด้วยดีเสมอมา หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ และกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญด้วยกันค่ะ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ